สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ เจอกับยุ้ยหงคือเก่าเนาะครับเนาะ มื้อนี้ยุ้ยหงกะทักทายเพื่อนๆเนาะครับเนาะ ตอนเช้าครับเพื่อนๆครับ ได้ยินข่าวครับเพื่อนๆครับ ได้ยินข่าวจากพ่อตาครับ ว่ามีคนมาขโมยข้าวอยู่เล้าเนาะครับเนาะ ยุ้ยหงก็ตกใจขนาดเลยครับ มาเบิ่งฝาประตูก็เปิดครับเพื่อนๆครับ ตกใจขนาดเลยครับ โอ้ ผู้ใดเนาะ บ้านไหนเนาะ สิได้ไปแจ้งผู้ใหญ่บ้านบ่เนาะ ก็คิดอยู่เนาะครับเนาะ ไปถามไปสอลาวดีๆ แล้วก็ มันไปลักข้าวทางหลังเล้าว่าซั่นว่า เอ้า ยุ้ยหงก็ เอ้า มันบ่เข้าหน้าเล้าติตาซั่น บ่ว่าซั่น มันไปลักอยู่หลังเล้าว่าซั่น ก็เลย ยุ้ยหงก็เลยมาเบิ่งเนาะครับเนาะ ตกใจขนาดครับเพื่อนๆครับ โอ้ ตกใจขนาด เอ้า มาเห็นไม้เฮ็ดกับดักอิหยังไว้เนาะนี่เนาะ ปัดซอไปซอมาดีๆ กะรอกกระแตว่าซั่นครับ โอ้ยเนาะ กะรอกกระแตมาหาลักข้าวกัน เพื่อนๆ <laughs> โอ้ ขอบคุณครับเพื่อนๆครับ เก่งขนาดนี้เนี่ย โอ้ มาลักข้าวเปลือกนะ เก่งขนาดครับเพื่อนๆครับ ก็นึกว่าแม่นคนแม่นหยังมาลัก ถามไปถามมาก็ว่ากะรอกกระแตพัดว่า หนูพัดว่า โอ้ โอ้ แกก็เฮ็ดดีครับเพื่อนๆครับนี่ แนวดักครับ ภูมิปัญญาชาวบ้านครับนี่ ใส่น้ำหนักไม้เนาะครับเนาะนี่ เวลามันแล่นเข้ามาเนาะครับนี่ มันแล่นเข้ามา กินข้าวครับนี่ ไหลตัวนี้ก็สิหลุดครับนี่ ไม้ตัวนี้ก็สิเด้งนะครับเนาะ บ่วงตัวนี้ก็สิฮัดโตครับนี่ โอ้ นึกว่ามันคนซั่นดอกเว้ย <laughs> เอา โอ้ มันก็เก่งอีหลีครับ ผลฮ้อยแทะนะครับเนาะ คันบ่แม่นหนูก็กระรอกกระแตล่ะครับนี่ โอ้ เก่งเด้ครับนี่ พุ้นอะ มันฮู้หม่องแล้วมันมาเรื่อยเด้เนี่ยเนาะ พุ้นอะ โอ้ย ข้าวเปลือก ข้างในก็ใส่กรงอยู่ครับนี่ กระรอกกระแตครับนี่ มาเถอะบาดเนี่ย เอา แล้วไปครับ นึกว่ามันคนเนาะครับเนาะ ในแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆครับผม โอ้ เข้ามารับชมนะครับเนาะ อย่าลืมครับผม <laughs> กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับยุ้ยหงแน่นะครับเนาะ คลิปนี้บ่ได้มีหยังหลายครับเพื่อนๆครับ ลาเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ